สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ DBT นะครับผมก็ดูจากผมแล้วนะโหยาวเลยนะฮะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้แล้วก็ร้านตัดผมปิดด้วยนะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ตัดผมเองนะครับผม ก็ผมบอกเลยว่าไม่น่ารอดนะแต่ก็มันยาวเกินไปแล้วโอเคครับงั้นก็ไปเลยตั้งกล้องกันดีกว่า ก็ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับผมจริงๆก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากนะจริงๆต้องใช้กิ๊บหนีบผมนะแต่ว่ามาส่งไม่ทัน <laughs> ก็เดี๋ยวเรา หนังยางรัดแกงนะฮะ โอเค ชิวๆชิวๆไปเริ่มเลยเอาแล้วผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้มองกล้องหน่อยนะครับ เริ่มมานะ เบาๆก่อนเบาๆก่อน เบาๆก่อนเพื่อนใจเย็นอุ้ย ตอนนี้ก็อุ้ยทำไม <laughs> เหม่งใหญ่จังอะครับ <laughs> ต้องทับหูก่อน ทับหูลงก่อน โอเคไป โอ้ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แฮะ โอ้ไปหมดแน่เลย ไปหมดแน่เลย แหว่งปะวะ เฮ้ย
A few moments later.
โอเค โอเค ทีนี้ก็ควรจะทำผมให้เปียกๆก่อน
One hour later.
เสร็จแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวไปล้างผมอะไรให้เรียบร้อยเป่าผมให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับผม หลังจากที่นั่งทำมาเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวมา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้างฮะ จะเด๋อๆหน่อยนะ <laughs> เข้าใจความรู้สึกช่างแล้วว่าเอาออกนิดนึงนิดนึงทำไมสั้นจังนะ ตัดไปตัดมาก็สั้นจริงว่ะ โอเค วันนี้ก็มาพลีชีพตัวเองนะครับ ก็ยากพอสมควรนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย